สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมอ่ะมาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนวันนี้กันนะครับ วันนี้ยังคงอยู่กับการเกาะติดนะครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้จะเป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับ ผมก็ จะมีลงเตะพร้อมกัน สี่ คู่นะครับใน สอง ช่วงเวลานะครับ ก็จะมี อ่าในช่วง ห้าทุ่มแล้วก็อ่าช่วง ตีสองนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเรื่องของทัศนะวันนี้จัดมาให้สองคู่นะครับในศึกยูโรนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนแล้วกันนะครับระหว่างสเปนเจอสโลวาเกียนะครับผม สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับก็สเปนกับสโลวาเกียนี่อยู่ใน กลุ่ม E นะครับตอนนี้สโลวาเกียเป็นอันดับสองนะครับสามคะแนนจากสองเกมตามสวีเดนอยู่หนึ่งแต้มนะครับ ส่วนสเปน อ่าตอนนี้มีสองคะแนนจากสองเกมจากการเสมอสองนัดถือว่าเป็นทีมที่ เล่นได้น่าผิดหวังมากๆในปีนี้นะครับผมก็อย่างไรก็ตามครับโอกาสเข้ารอบวันนี้ยังเปิดกว้าง ทุกทีมนะทั้งสี่ทีมเลยรวมถึงโปแลนด์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า สเปนเหนือกว่าแน่นอนนะในการเจอสโลวาเกียนะครับผมน่าจะเป็นทีมที่ ดีกว่าทุกด้านเลยนะทั้งเรื่องของ ขุมกำลังนักเตะนะครับผลงานอะไรต่างๆก็ถือว่าดูดีกว่าแต่อย่างเดียวของสเปนคือที่เป็นจุดอ่อนเลยคือเรื่องของการจบสกอร์นะครับกองหลังกองกลางกองหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเล่นกันเป็นระบบทีมมากๆนะครับมีโอกาสเข้าทำเยอะครองเกมได้มากกว่าคู่แข่งในทุกๆเกมแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการจบสกอร์มันไม่ค่อยคมนะครับผมทำให้สเปนเนี่ยมีจุดอ่อนในด้านนี้มากๆนะครับเอาง่ายคือผู้เล่นกองหน้าชุดนี้เนี่ยหวังผลในเรื่องของความเด็ดขาดได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ผมว่าวันนี้เนี่ยสโลวาเกียค่อนข้างจะสู้ได้นะจากความมั่นใจที่เกิดขึ้นตลอดสองเกมที่ผ่านมานะครับ ผมว่าวันนี้นะครับสเปนโอกาสชนะมีมากกว่าจริงแต่ถ้าเกิดจะให้ยิงเกินแฮนดิแคปที่สองประตูผมก็ผมว่ามันยากไปนะครับวันนี้ราคาเปิดมาแพงนะครับสเปนต่อสองลูกผมคิดว่าวันนี้น่าเชียร์ที่ สโลวาเกียมากกว่านะครับเต็มที่ผมว่าน่าจะแพ้ไม่เกินสองลูกนะครับเผลอๆแค่เฉือนๆเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่เกมระหว่างฮังการีเจอกับเยอรมันนะครับผมก็เกมนี้จะเตะกันที่ บ้านของเยอรมันด้วยนะครับแต่ที่บ้านของบาเยิร์นนะครับอาริอัสอารีนานะครับ เยอรมันกลับมามีลุ้นเข้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เกมล่าสุดชนะโปรตุเกสมา สี่สอง นะครับก็ตอนนี้ต้องบอกว่าในกลุ่ม F เนี่ย ทีมใหญ่ๆนะครับมีโอกาสเข้ารอบได้หมดทุกทีมนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่ง สองหรือว่าสามนะครับวันนี้เยอรมัน เหนือกว่าฮังการีในทุกๆด้านเลยนะครับฮังการีเนี่ยเกมที่แล้วเจอกับฝรั่งเศสใช่ไหมถือว่าเป็นทีมที่สู้ได้ดีนะครับใจเด็ดเดี่ยวมากๆนะครับสู้ได้ดีจริงๆแล้วก็สร้างปัญหาได้ค่อนข้างเยอะ เก็บผลเสมอมาได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ ประสบความสำเร็จมากๆนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับทำให้โอกาสเข้ารอบค่อนข้างจะน้อยลงนะครับ วันนี้มาเจอเยอรมันที่จะบอกว่าเป็นเหนือกว่าทุกด้านนะครับเยอรมันเนี่ยนักเตะดีกว่าผลงานดีกว่ายิ่งเกมล่าสุดการชนะโปรตุเกสมาเนี่ย น่าจะได้เรื่องของความมั่นใจกลับมาเยอะมากๆนะครับพลังใจกลับมาเยอะทีเดียวแล้วคือวันนี้โปรตุเกสเจองานที่ง่ายกว่าอีกสองทีมใหญ่เพราะว่าฝรั่งเศสกับโปรตุเกสต้องตัดแต้มกันเองนะครับดังนั้นโอกาสเข้ารอบของเยอรมันมีสูงเลยนะครับถ้าเกิดชนะเกมนี้ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเยอรมันน่าจะใส่เต็มจัดหนัก แล้วก็ด้วยความที่พวกเขาเล่นได้ดีจากเกมก่อนอยู่แล้ววันนี้เนี่ยน่าจะเล่นได้มั่นใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้เยอรมัน มีโอกาสถล่มฮังการีได้ด้วยความที่พวกเขาเล่นได้มั่นใจมากๆในตอนนี้นะครับ เรทที่เปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผมยังมองที่เยอรมันนะครับ สรุปแล้วสองคู่วันนี้นะครับผมให้เลือกมองไปที่ สโลวาเกียและก็เยอรมันนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ